อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์สวัสดีค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะสบายดีไหมส่วนพี่ปายก็สบายดีตามอัตภาพนะคะ วันนี้นะคะพี่ปายก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือพี่ปายก็กลับมาทุกสัปดาห์ค่ะนะคะพี่ปายก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามคลิปพี่ปายไม่ว่าจะเป็นคลิปแอร์หรือว่าคลิปอื่นๆทั่วไปนะคะ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยก็ได้เขียนคอมเมนต์แล้วก็มีคำถามหลายคำถามเลยมาสอบถามพี่ปายแล้วก็พี่ปายก็ได้ให้คำปรึกษาแล้วก็รายละเอียดไปนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ หัวข้อนี้พี่ปายก็จะพูดถึงเรื่อง Internet ที่นู่นนะคะ เพราะว่าจะมีน้องหลายๆท่านเลยสอบถามเข้ามาว่าเหมือนพอเราไปที่นู่นเนี่ยจะต้องใช้ Internet อะไรบ้างใน ยู เอ อี นะคะ Internet บ้าน Internet แบบ Mobile Data ใน ยู เอ อี หรือว่าตอนที่เราไปบินเนี่ยเราอะใช้ Roaming หรือว่าเราใช้ Pocket Wi-Fi เดี๋ยววันนี้พี่ปายก็จะมาเล่าให้ทุกคนได้รับทราบเรื่องเกี่ยวกับ Internet ที่ ยู เอ อี นะคะ เราไปรับฟังกันเลยค่ะค่ะพี่ปายก็อยากจะเรียนให้น้องๆได้รับทราบนะคะว่าเมื่อตอนที่น้องๆเนี่ยนั่งเครื่องจากกรุงเทพไปลงที่อาบูดาบีที่ Arrival เนี่ยเขาก็จะมี Exchange Money ใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็จะมีแบบ เคาน์เตอร์ของโทรศัพท์นะคะ แต่พี่ปายอยากจะบอกให้ทุกคนได้รับทราบนะคะว่าน้องๆเนี่ยยังไม่ต้องไป register หรือว่าไปซื้อเบอร์โทรศัพท์ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำค่ะว่าให้ไปตอนไหนนะคะ มาถึงสนามบินอาบูดาบีนะคะ เขาจะมีคนมารับเราที่สนามบิน แล้วก็พาเราไปที่ห้องค่ะ ถ้าน้องท่านไหนนะคะที่ยังสมมติว่าน้องท่านไหนได้ห้องที่มี flatmate อยู่ก่อนแล้วเนี่ยคือน้องๆเนี่ยสามารถแชร์ Internet กับเพื่อน flatmate ได้นะคะคือน้องแชร์กับ flatmate เนี่ยก็น้องก็ต้องออกคนละครึ่งนะคะ แต่ว่าเกิดถ้ากรณีของน้องคนไหนนะคะที่เมื่อไปถึงห้องแล้วแล้วก็ทีเนี้ยแล้วก็เพื่อนของน้องเนี่ยก็ดันอยู่ห้องเดียวกับน้องนะคะ แล้วก็ในห้องเนี่ยมันจะไม่มี Internet ใช่ไหมคะ เมื่อเราไม่มี Internet เนี่ยตอนแรกๆเลยคือแรกๆเนี่ยเราก็ก็คงต้องขอ Internet เพื่อนบ้านใช้นะคะ ก็นั้นเป็นวิธีหนึ่งนะคะ ก็ต้องขอเขาใช้ก่อน เราอาจจะให้เงินเขาตอนหลังก็ได้ หรือว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปขอ Internet แต่คือเราขอข้างห้องนะคะ แล้วก็เราก็จ่ายเงินให้เขาทุกๆเดือนอะไรก็ว่าไปนะคะคือจ่ายหารคนละครึ่ง แต่ในความคิดของพี่ปายนะคะ พี่ปายคิดว่าก็ให้ทุกคนไป register มี Internet ในตัวเองจะดีกว่านะ Internet ที่นู่นนะคะ เหมือนใน Etihad Building เนี่ยเขาจะไม่มีฟรี Internet นะคะ แล้วก็เราจะไม่มีฟรี Internet ให้นะคะ คือเราเนี่ยจะต้องไปติดต่อ Etisalat หรือว่า du นะคะ network ที่นู่นนะคะ ก็จะมีสอง network นะคะ mobile network ก็คือ du กับ Etisalat ค่ะ คือเราจะต้องไปติดต่อ du หรือ Etisalat นะคะ ในห้าง ในห้าง shopping mall หรือว่าศูนย์ของเอทิสลัดศูนย์ของดู หรือว่าเกิดถ้าน้องคนไหนอยู่ที่เอทิฮัดพลาซ่าหรือว่า Mazda หนึ่ง Mazda สองเนี่ยตรงเอทิฮัดพลาซ่าเขาจะมีศูนย์ของเอทิสลัดค่ะ ก็น้องๆสามารถไป register ตรงศูนย์นั้นได้นะคะ Internet บ้านนะคะ เดี๋ยวพี่ปายแยกก่อน Internet บ้านนะคะก็คือถ้าเราไปที่เอทิสลัดใช่ไหมคะ เราก็ไปแจ้งความจำนงว่าเออเราอยากจะมี Internet ในในอพาร์ตเมนต์ของเรานะคะ แล้วก็ เขาก็จะมีแพ็กเกจให้เลยว่าแพ็กเกจของของน้องๆเนี่ยมันจะมีแพ็กเกจอะไรบ้างก็คือตั้งแต่ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า จนถึงราคาแบบ สี่ ห้าร้อย หก เจ็ดร้อย ก็คือแล้วแต่ว่าราคาอยู่อยู่ราคาไหนนะคะ ราคายิ่งสูงนะคะแพ็กเกจเขาจะมี full package เยอะแต่ราคาแบบต่ำๆเนี่ยเขาก็จะมี full package น้อยของพี่ปายนะคะของเอทิสลัดเนี่ยตอนนั้นพี่ปายอยู่ห้องคนเดียวนะคะก็พี่ปายได้ห้องแบบเป็น single room แล้วก็พี่ปายต้องจ่าย Internet บ้านนะคะ Internet บ้านทุกเดือนเลยจ่ายเดือนละ สองร้อยเก้าสิบเก้าเดอแรม สองร้อยเก้าสิบเก้าเดอแรมเนี่ยเราก็ได้ก็ Internet unlimited แล้วก็ มี box มีทีวี box มีช่องนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คืออันนั้นเป็น Internet ที่บ้านนะของเอทิสลัดค่ะ ก็ สองร้อยเก้าสิบเก้าเดอแรมมันเป็นราคาที่ถูกที่สุดในแพ็กเกจของเอทิสลัดค่ะ ส่วน mobile phone นะคะ จริงๆแล้ว mobile phone เนี่ย คือคุณน้องจะต้องไป register เหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็เหมือนกับที่เมืองไทย คือเราก็ต้องไปที่ศูนย์ไปซื้อเบอร์ แล้วก็เขาจะ register ให้นะคะ ก็คือว่าชื่ออะไรยังไงแบบนี้ เพราะว่าเขาต้องการรู้ข้อมูลว่าใครมาซื้อเบอร์ ก็ทำตามปกติ ไปดูเบอร์ เลือกเบอร์ แล้วก็ซื้อเบอร์ แล้วก็ register นะคะ มันจะมีอยู่สองกรณีก็คือบางท่านเนี่ยก็จะซื้อแค่ซิมเฉยๆ แล้วก็เติมเงินนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยก็จะซื้อแพ็กเกจเลยเป็น Mobile Data นะคะ ก็คือ Mobile Data เนี่ยคือสามารถใช้ได้ใน ยู เอ อี ไม่ว่าจะไปไหนเล่น Internet นู่นนี่นั่น แล้วก็เขาจะมี limit นะคะว่าสามารถใช้เน็ตได้กี่กิกะไบต์ต่อเดือนนะคะ แต่อันนี้เป็น Mobile Data ในของ ยู เอ อี นะคะ แล้วก็คือก่อนหน้านี้พี่ปายก็ใช้ Data ของ ยู เอ อี เนี่ยก็จ่ายไปประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเดอแรมค่ะ ก็ทั้งเน็ตบ้านแล้วก็เน็ตของในโทรศัพท์ที่ใช้ในประเทศ ยู เอ อี เนี่ยก็ปาไป สี่ร้อยแฮมก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า บวกกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เกือบเกือบ สี่พัน กว่าบาทนะคะ ต่อเดือน บางท่านเนี่ยก็แปลกใจนะคะ อยากจะสอบถามว่าสมมติถ้าเราไปต่างประเทศเหมือนบินไปต่างประเทศเนี่ยเราสมควร ใช้เป็น Data Roaming ดีไหม หรือว่าเป็น Pocket Wi-Fi สำหรับพี่ปายนะคะพี่ปายแนะนำนะคะคือนี่คือพี่ปายแค่แบบว่าแบบแนะนำนะคะที่ตอนที่พี่ปายบินอยู่ที่ ยู เอ อี อะค่ะบินที่เอทิฮัดอะ พี่ปายไม่ เคย ใช้แพ็กเกจ Data Roaming ของ Internet เลยไม่เคยใช้เลยเพราะว่า เหมือนตอนนี้สมัยนี้ทุกทุกโรงแรมนะคะเขาจะมีฟรี Wi-Fi ให้กับทุกคนนะคะแล้วก็ Wi-Fi ที่โรงแรมเนี่ยก็จะเร็วแล้วก็สามารถทำอะไรก็ได้อะก็คือในเรื่องพี่พี่ไม่จำเป็นที่จะต้องมี Internet ตอนที่พี่ไปในเลโอเวอร์ต่างๆแค่เราแค่ใช้ในโรงแรมนะคะแล้วก็คือเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือเราก็ไม่อยากที่จะเสียเงินด้วยเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเยอะนะคะ Internet เนี่ยมันก็เสียเงินเยอะนะคะมันไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยเนี่ยเหมือนของพี่พี่ใช้ บี บี พี่เสียแค่หกร้อยสามสิบสองบาทแค่นั้นเองแต่ที่นู่นนะ Internet บ้านก็เสียอย่างน้อยขั้นต่ำ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะคะของเอทิสลัด ส่วนของดูเนี่ยพี่ไม่ทราบนะคะของดูเนี่ยทุกคนก็ต้องไปดูเอาเองนะคะว่าถ้าเป็นของยี่ห้อดูเนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจอะไรบ้างถ้าน้องท่านไหนนะคะคืออยากจะใช้ Wi-Fi ที่โรงแรมก็มีปัญหาแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเงินสำหรับ Mobile Data Roaming นะคะแต่บางคนเนี่ยก็อยากจะแบบมีแบบ Pocket Wi-Fi Pocket Wi-Fi เนี่ยคือมีลูกเรือหลายคนเลยนะเขาซื้อ Pocket Wi-Fi มาใช้นะคะแล้วก็ Pocket Wi-Fi ส่วนนี้คือก็เหมือนกับสมมติถ้าเงินหมดเนี่ยเราก็เติมเงินได้นะคะแต่นี้มันมันพี่ปายคิดว่ามันก็ค่อนข้างที่ประหยัดด้วยนะคะ Pocket Wi-Fi แต่พี่ปายไม่เคยใช้ แต่พี่ปายเห็นลูกเรือหลายท่านเลยเขาซื้อ Pocket Wi-Fi เนี่ยจากฮ่องกงนะคะแต่ว่าที่อื่นนี่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ลูกเรือเนี่ยเขาซื้อจากฮ่องกงแล้วก็เขาจะมีกัปตันท่านหนึ่งในเอทิฮัดเนี่ยกัปตันเนี่ยเขาก็ขาย Pocket Wi-Fi เหมือนกันก็ฉลาด เขาขายลูกเรือ Internet นะคะอีกอีกอันหนึ่งนะคะก็จะเป็นของ Crew Wi-Fi ค่ะ Crew Wi-Fi เนี่ยเขาเพิ่งมีเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะ Crew Wi-Fi เนี่ยเขาก็จะมีแพ็กเกจให้กับลูกเรือนะคะแล้วก็ในแพ็กเกจเนี่ยพี่ปายก็มีรายละเอียดให้แล้วก็ทุกคนสามารถดูได้ตามแพ็กเกจนี้เลยนะคะว่าแพ็กเกจเขามีอะไรบ้างก็เหมือนใน Etihad Plaza เนี่ยเขาก็มี Crew Wi-Fi ให้นะคะ Crew Wi-Fi แต่เราต้องเสียเงินนะคะแล้วก็ใน Mazda เขาก็มี Crew Wi-Fi ให้แล้วก็พี่ปายคิดว่าก็ทุกคนเนี่ยก็ต้องจำรายละเอียดเบอร์โทรนะคะของเนี่ยติดต่อลองโทรติดต่อไปดูนะคะตอนที่ถึงนู่นก็ติดต่อดูว่ายังไงนะคะเกิดถ้าห้องไหนที่ที่น้องมี flatmate แล้วน้องไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องไปลงทะเบียนใหม่สำหรับการขอ Wi-Fi ในห้องพักนะคะแค่ไปลงทะเบียนเกี่ยวกับเบอร์ใหม่แล้วก็เป็น Mobile Data ใน ยู เอ อี ก็พออันนี้ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะแต่สำหรับพี่ปายเนี่ยตอนที่พี่ปายบินที่นู่นนะพี่ปายไม่ได้ใช้แบบ data roaming เพราะว่ามันก็ไม่จำเป็นและอย่างมันก็จะเสียเงินเยอะนะคะมันมันเสียเงินเยอะ ขนาดของพี่ปายเนี่ยพี่ปายใช้ ในของ ยู เอ อี อ่ะมันยังเสีย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เดอร์แรมเลยใช้ Internet ในใน ยู เอ อี นะคะ ไปไหนก็ได้เนี่ยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะพี่ปายก็หวังว่าก็ทุกคนอาจจะได้ความรู้ไปไม่มากไม่น้อย แล้วก็เกิดถ้าท่านไหนเนี่ยอยากสอบถามอะไรก็สามารถ inbox สอบถามพี่ปายได้นะคะ inbox เข้าไปใน Facebook หรือว่าคอมเมนต์ของ YouTube ก็ได้ค่ะ และอีกอย่างนะคะ ตอนนี้พี่ปายก็ทำช่องใหม่นะคะ ชื่อช่องปาย in Thailand เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เกิดถ้าใครอยากติดตามพี่ปายก็สามารถไป subscribe แล้วก็ follow ได้นะคะในช่องนั้นก็คือพี่ปายจะมีคอนเทนต์สองคอนเทนต์นะคะต่อสัปดาห์ค่ะ ก็เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวในบ้านเราในจังหวัดพังงาบ้านเราค่ะ แหล่งท่องเที่ยวรีวิวโรงแรม ร้านอาหาร รีสอร์ทแล้วก็เหมือนพาไปกินพาไปเที่ยวพาไปทะเลอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ใครอยากติดตามก็สามารถไปดูช่องนู้นได้นะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้พี่ปายขอตัวไปก่อนนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ enjoy your weekend หรือ weekday แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บาย